สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SArAsTʀᴏ TaRoT นะคะ วิ่งวิ่งวิ่งเอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคยตรงนี้สำหรับคลิปนี้เป็น Pick A Card อีกคลิปหนึ่งที่อยากให้หลายๆท่านมาดู โดยเฉพาะสำหรับใครที่มีพลังงานเหล่านี้หรือคุณมีจิตใจที่มีแรงปรารถนาของการรอคอยคนกลุ่มเหล่านี้ นี่คือพลังงานของ Energy รักเก่า เรามาดูกันว่ารักเก่าของหลายๆท่านสำหรับใครที่มีรักเก่าอยู่ในใจหรือรอคอย ดูซิว่าพลังงานของแต่ละกองจะสื่อถึงพวกคุณอย่างไรนะคะ แล้วพวกเขาเหล่านั้น Energy รักเก่าๆ จะอยากกลับมาหาคุณหรือไม่นะคะ คลิปเป็น timeless นะนะคะ ก็มาดูกันมาเลือกไพ่กันกองที่หนึ่ง กองนี้กองที่สอง แล้วกองที่สามนะคะ เหมือนเดิมใครฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ด้วยกันตรงนี้เช่นเคย สำหรับใครที่ต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ หรือว่าสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช เอ ไอ ดี โอ แซด นะทุกคนนะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้าง ไหนดูหน่อยซิ พลังงาน Energy สำหรับกองแรกไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร มาดูกันหน่อยสำหรับผู้ที่เลือกกองแรกคือไพ่ชุดนี้ อย่างที่บอก ไพ่ชุดนี้นะคะ มาดูกันรักเก่าของพวกคุณสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่ง รักเก่าพวกคุณ รักเก่าของพวกคุณกลับมาหาพวกคุณหรือไม่นะคะ รักเก่าของพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่ง รักเก่าที่อยู่ในใจของพวกคุณ รักเก่าที่คุณรอคอย รักเก่าของพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ รักเก่าของพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ Energy พลังงานไพ่มาดูกันหน่อยสิว่าพลังงานอยากจะบอกอะไรบ้าง อืม รักเก่าของพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง รักเก่าพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ รักเก่าของพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่คะ Energy พลังงาน โอเค ขอดูข้อความหน่อยรักเก่าของพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ ขอดูหน่อยค่ะ รักเก่าของพวกคุณ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนี้ รักเก่าของพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ เขามีข้อความอะไรอยากจะฝากถึงพวกคุณหรือเปล่า รักเก่าของพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ รักเก่าพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่นะคะ Energy พลังงานอะใครบอกตรงๆนะว่ามีใครบางคนต้องการแบบความช่วยเหลือกับความสัมพันธ์นี้มากๆ คือจะบอกงี้เลยว่าในพลังงานอิทธิพลตรงนี้สำหรับใครที่เป็นเจ้าของไพ่กองที่หนึ่งมากๆ และรวมถึงเป็นอิทธิพลในช่วงใกล้ๆด้วย หรืออนาคตใกล้ๆ มันจะมีจังหวะที่แบบว่าเป็นฟีลแบบ คนสองคนที่มีช่วงเวลาที่ต้องเหมือนพยายามเหมือนแบบหลีกหนีกัน เพิกเฉยต่อกัน เย็นชาใส่กัน หรือบางคู่บล็อกกันด้วยในบางกรณี เป็นบางพลังงานความสัมพันธ์ที่มี energy ที่แบบว่า คนสองคนที่ยังไม่สามารถเข้าหน้ากันได้ หรือคุยกันได้ หรือเจอกันได้ หรือติดต่อกันได้ หรือสามารถที่จะคุยกันแล้วเคลียร์กันได้ หรือว่า compromise หรือจูนกันได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ คือพลังงานตรงเนี้ยในบางคู่อ่ะ มันมี energy ในบางพลังงานที่เฮ้ย มัน มัน มันเคยมีช่วงเวลาดีๆบ้างไหม มีนะ มันไม่ใช่ไม่มีเลยที่แบบว่าบางคู่ไม่ ไม่เคยมีช่วงเวลาดีๆเลยที่ผ่านมา แต่ว่าใครมีความรู้สึกว่าในวันนี้ไพ่มันยังมี energy ที่เป็นเจ็ดดาบขึ้นมากับโดยเฉพาะ Queen ดาบเนี่ยสำคัญมากๆ Queen ดาบมันจะเป็น energy หมายถึงกับว่าความสัมพันธ์ที่ต้องมีการแบบ ไม่สามารถเข้าถึงกันได้ในชีวิต มีการบล็อกกันในบางคู่ บางคู่คุยกันไม่รู้เรื่อง บางคู่คุยกันไม่ได้ บางคู่ในบางกรณี บางคนกลัวกับการเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งด้วย เพราะว่าถ้าสมมติว่าเข้ามาหาหรือมีโอกาสจะพูด หรืออะไรก็ตามแต่แล้วกลัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะจะแบบหนึ่งไม่ให้โอกาส สองไม่รับฟัง สาม เอ่อ ตัดใย ตัดเยื่อใย ตัดสัมพันธ์ บางคนเป็น เป็น เป็น energy ของคู่รักบางคู่ที่มีช่วงเวลาที่นิ่งเฉยหรือเย็นชาต่อกันด้วย หรือหนึ่ง หรืออีกในหนึ่งคือบางคนกลัวความเย็นชาหรือนิ่งเฉยเงียบเฉยเพิกเฉยต่อจากใครค่ะ มีอยู่ใน energy นี้เพราะว่าไพ่ในวันนี้มันเป็นพลังงานของเขาเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะเหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่า รอให้ถึงจุดที่โอเค เหมือนพ้นเวลาช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงการ healing แล้วไพ่ในตรงนี้มี energy แบบนี้ด้วยนะ มีมีบางคนกลัว กลัวกับการเผชิญหน้ากับบางอย่าง อืมใครมีความรู้สึกว่าอันหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้คือ ใครบางคนอ่ะ อาจจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างถึงอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ในบางกรณีของกองนี้นะ แต่ว่ามันจะเป็นการกลัวกับการเผชิญหน้า กลัวกับการที่จะเข้าถึงกัน กลัวกับการที่จะเผชิญความจริง กลัวกับการที่บางทีรับความจริงบางอย่างไม่ได้ หรือบางทีเหมือนกับว่าใครบางคนที่อาจจะไม่ให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่ง หรือเป็น energy อย่างที่ใครบอกคือมันมีพลังงานของความเพิกเฉย นิ่งเย็นชาตรงนี้ได้ energy พลังงานตรงนี้ คือถามว่ามีบางคนอยากจะมีโอกาสที่สามารถที่จะเหมือนแบบเฮ้ยอยากจะ fresh start อยากจะมีการเริ่มต้นดีๆไหม คือมันก็มีแหละ มันไม่ใช่ไม่มีแต่ว่ามีความรู้สึกว่าในพลังงานแบบนี้มันเป็น energy ที่ใครบางคนยังไม่สามารถที่จะมีโอกาสทำแบบนั้นได้หรือจังหวะไม่เอื้ออำนวยและที่สำคัญคือพลังงานแบบนี้มันเป็น energy เหมือนคล้ายๆกับเป็น feel แบบในบางกรณีของบางคู่ในกองนี้ ถ้าใครที่เคยทำผิดอะไรบางอย่างมามากๆ ไม่ว่าจะเป็นโกหก ปลิ้นปล้อน ตอแหล โทษนะคะ เอิ่ม <laughs> ไม่ได้เจตนา เอิ่ม อะไรอ่ะ จะใช้คำว่า สตรอเบอรี่ หรือว่าจะเป็นแบบว่า เอ่อ เป็น feel แบบ cheating นอกใจ หรือว่าการนอกลู่นอกทาง หรือการทำผิดพลาดอะไรบางอย่าง หรือมีอะไรบางอย่างที่ชนักติดหลัง มันจะมี energy ที่ใครบางคนจะพยายามเหมือนแบบ โอเค เหมือนแบบ เขาเรียกว่าเหมือนพยายามจะ move on หรือพยายามบางทีจะคัดหรือตัดใครบางคนที่เป็นลักษณะแบบนี้ออกไป แล้วบางคนก็อาจจะกลัวด้วยว่าถ้าจะเข้ามาในชีวิตอีกเนี่ย เธอจะรับแบบเขาเรียกว่าเธอจะให้โอกาสหรือเปล่า หรือว่าเธอจะกล้าแบบ เอิ่มเขาเรียกว่าอะไรอะให้โอกาสหรือเปล่า หรือบางทีเป็น energy ของบางคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าเป็น feel แบบ รอจังหวะของการที่สามารถที่จะเหมือนแบบ พูดคุยกับ พูดคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งแบบตรงไปตรงมาได้อะแบบ open up หรือ come clean ได้หรือมาแบบบริสุทธิ์ใจได้อะไรอย่างเงี้ย เออ มันมีใครบางคนตรงนี้ที่ยังไม่สามารถที่จะเหมือน open up หรือเปิดอะไรบางอย่างแบบบริสุทธิ์ใจกับบางเรื่องได้ตรงๆ แล้วไพ่มี energy นี้ด้วย เนี่ย พลังงานชัดมากๆ คือคู่รักบางคู่อะมีจังหวะของการที่จะต้องเหมือนแบบโอเค คือในจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เป็นเหมือนสายใยหรือความสัมพันธ์หรือ connection ที่จะต้องแบบเพิกเฉยกันไปก่อน นิ่งเฉยเย็นชา คุยกันยังไม่ได้นะ ในตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะคบกันได้นะ อะไรก็ตามแต่ค่ะ มันยังมีอยู่ในพลังงานนี้ เพราะฉะนั้นคือ มันเป็น energy ที่ทำให้บางคนอะในกองเนี้ยต้องการความช่วยเหลือทาง หรือทางออกที่ดีกับกับสถานการณ์ความสัมพันธ์หรือกับแนวโน้มในอนาคตมากๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอิทธิพลเนี้ยในพลังงานตรงนี้เลยอะถามว่าเฮ้ยถึงแม้ว่ายังมีคนอยากกลับมา แต่มันเป็นจังหวะที่สามารถที่จะกลับมาได้หรือไม่พลังงานนี้ ไพ่อะยังไม่สนับสนุนเพราะยังมีควีนดาบกันอยู่ ไม่ว่าใครจะบอกงี้ควีนดาบในที่นี้มันเป็นพลังงานของคุณบางคนที่กันไม่ให้พวกเขาเหล่านั้นเข้ามาด้วยนะ กับอีกในหนึ่งคือพลังงาน vice versa กลับกัน อาจจะเป็นพลังงานรักเก่าๆของบางคนของพวกคุณน่ะที่กันไม่ให้คุณน่ะเข้าถึงชีวิตพวกเขาได้ มันอยู่ที่ว่าใครเป็นผู้แบบกระทำหรือผู้ถูกกระทำนะคะ ทีนี้อ่ะนี่คือไพ่พลังงานกองที่หนึ่งขอบคุณพลังงานกองที่หนึ่งมากๆนะ ไปก่อนนะคะ กองที่หนึ่งอ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูหน่อยซิว่าพลังงานกองที่สองเป็นอย่างไรนะคะทีนี้มาดูพลังงานไพ่กองที่สองกันกองที่สองคือชุดนี้นะ อ่ะมาดูกันหน่อยซิว่าพลังงาน ของกองที่สองรักเก่าของผู้ที่เลือกกองที่สองเนี่ยเขาอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ รักเก่าของผู้ที่เลือกกองที่สองเนี่ยเขาอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่คะ ขอดูหน่อยสิ รักเก่าของผู้ที่เลือกกองที่สองอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่นะคะ ขอดูหน่อย รักเก่าผู้ที่เลือกกองที่สองอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่นะคะ Alright okay รักเก่าของผู้ที่เลือกกองที่สองอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่นะคะอ่ะ มาดูกันนะนี่คือไพ่ของกองที่สองค่ะ พลังงานกองที่สองรักเก่าของพวกคุณอยากกลับมาพวกคุณหรือไม่นะคะ รักเก่าของพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ Oh my goodness wow Oh my goodness รักเก่าของพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่นะคะ รักเก่าของพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ รักเก่าของพวกคุณมีข้อความอะไรอยากฝากถึงพวกคุณรักเก่าของพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ไหนดูหน่อยสิ รักเก่าของพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ Oh wow, what is this? Oh my Oh my ว้าวไพ่ในกองนี้อยากจะบอกว่า เห็นมาตั้งแต่พลังงานไพ่ทาโร่แล้ว I really miss you my heart hurts กองเนี้ยรักเก่าๆพวกคุณอะหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองด้วย พลังงานอย่างที่บอกในทุกๆคลิปเป็น vice versa ได้ มีคนคิดถึงกันมากๆ มีคนยังอยากกลับมาหากันแบบมากๆเลย เพราะอะไรในวันนี้นะคะไพ่ Energy มีพลังงานมี มีห้าดาบ อืมห้าดาบ มีพลังงาน Energy King ไม้เท้า นะ มี King ไม้เท้า ที่สำคัญไพ่มีพลังงานหนึ่งถ้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถามว่ามีคนอยากกลับมาหากันไหม มีแหละ เออ มี แต่ว่ามันก็จะมี energy บางอย่างที่เหมือนแบบว่ามีช่วงเวลาที่แบบโอเค ใครบางคนหายไป บางคนเป็นความสัมพันธ์แบบที่ว่าในวันเคเคยมีปะมันจะมีแบบนี้ เพราะว่าใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะ คือ อย่างบางทีเราแบบคบกับใครหรือว่าเดทกับใครหรือคุยกับใคร แล้วบางทีอยู่ดีๆวันหนึ่งเหมือนคล้ายกับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ใครบางคนเหมือนแบบเหมือนอยู่ดีเหมือนมีบางอย่างเปลี่ยนไปหรือบางทีอะไรบางอย่างน้อยลง หรือบางทีเหมือนแบบว่าเหมือนอยากจะอยู่ดีเหมือนอยากจะเฟดออกไป หรือว่าชิ่งออกไปจากชีวิต มีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนแบบ lost ไม่ให้กับว่าความรู้สึก หรือว่า passion หรือว่าเคมีหรืออะไรก็ตามแต่คือบางสิ่งบางอย่างบางทีมันทำให้เหมือนแบบว่า มันเบาลงมันเฟดลงแล้วก็มีบางคนที่บางที ทำตัวล่องหนหายไปได้ หรือบางทีบางคนเป็นพลังงานแบบชิ่งหายไปได้ เงียบหายไปได้หรือห่างไปได้หรือก็ตามแต่นู่นนี่นั่นพยายามที่จะเพิกเฉยอะไรอย่างเงี้ยมี พลังงานนี้ แต่ energy ตรงเนี้ย ไพ่อะมันมีพลังงานอิทธิพลของคิงไม้เท้าด้วยมากับหนึ่งถ้วย ซึ่งสำคัญมากๆ เวลาที่เราถามไพ่แล้วไพ่มาในลักษณะแบบนี้ โดยเฉพาะไพ่ปิดในวันนี้เป็นหนึ่งถ้วย บอกเลยว่า อิทธิพลตรงเนี้ยค่ะ ยังมีคนที่ยังอยากมีโอกาสเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่ง และยังมีพลังงานรักเก่าๆสำหรับผู้ที่เลือกกองเนี้ย ยังอยากเหมือนแบบ เพราะมันมีไพ่ข้อความที่เป็นพวกไพ่ Fresh Start ที่อยากจะมีโอกาสเริ่มต้น ซึ่งมันอยู่ในพลังงาน energy ที่ ลายเดียวกันกับในหนึ่งถ้วยเลย Fresh Start หนึ่งถ้วยก็คือ Fresh Start ก็ความหมายเดียวกับ New Beginning เริ่มต้นใหม่อะไรอย่างนี้นั่นแหละ เออ ยังมีความรู้สึกนะ ยังยังคิดถึงเธอนะ อะไรเงี้ย แต่ถามว่ามันมีคนที่กลัวไหม มันก็มีแหละ เออ มีในพลังงานเนี้ย กลัวกับการเผชิญหน้า กลัวกับอะไรหลายอย่าง กลัวกับการกระทำของตัวเองด้วย ในกรณีถ้ามีใครบางคนที่เป็นผู้แบบว่า ถ้าใครบางคนที่เป็นผู้กระทำที่อย่างเช่นเหมือนแบบ ชิงหายไปหรืออะไรก็ตามแต่ เออ หรือทำให้ใครบางคนค้างคาหรือค้างเติ่งอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีความแบบกลัวได้เหมือนกัน เออ แต่ว่าใครมีความรู้สึกว่าใครบางคนตรงนี้ ยังมีพลังงานของความที่อยากจะมีโอกาสที่จะสามารถเริ่มต้นหรือกลับมาได้ เพราะมันมีคนคิดถึงกันที่สำคัญคืออะไรไพ่ในวันนี้มีพลังงานที่ ใครบางคน อยากจะมีโอกาสที่สามารถเดทได้ หรือรู้สึกถึงความรักที่มัน bloom romance is bloom ก็คือพลังงานนี้เลย ความรักที่มันแบบ bloom ก็คือเหมือนต้นไม้หรือดอกไม้ที่มันตูม โตหรือเบ่งบานกำลังเบ่งบานขึ้นมา หรือใครบางคนที่เหมือนแบบว่า มีความรู้สึกชอบคุณอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่ในพลังงานนี้แล้วมีคนถามว่าในกองนี้อ่ะมีคนส่องกันไหม มีนะ มีคนแอบส่องกัน แน่นอนในพลังงานของกองนี้นะคะอ่าเรียบร้อยนี่คือ energy ของพลังงานกองนี้ที่ยังมีคนที่แบบยังคิดถึงกันอยู่ และอยากจะมีโอกาสเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับพลังงานกองที่สอง นะคะ คือพลังงานก็มาในทางเดียวกันนะ ทีนี้มาดูไพ่กันต่อเนี่ยสิว่าพลังงานของ energy กองที่สามเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับไพ่กองที่สามคือชุดนี้นะคะ ไพ่กองที่สามคือชุดนี้มาดูกันหน่อยสิว่าพลังงานเป็นยังไง รักเก่าของผู้ที่เลือกกองที่สามอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่นะคะ ขอดูหน่อยสิ รักเก่าของผู้ที่เลือกกองที่สามอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ รักเก่าของผู้ที่เลือกกองที่สามอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ ขอดูหน่อยสิ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามนี้รักเก่าพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่คะ รักเก่าพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ รักเก่าพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ อือฮึ โอเค ว้าว ว้าว รักเก่าพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ รักเก่าพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ รักเก่าพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่คะ ขอดูหน่อยสิ รักเก่าพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ อืม โอ้ my ว้าว ฮู้ ว้าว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  รักเก่าพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ รักเก่าพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่คะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยสิว่าข้อความจากรักเก่าพวกคุณคืออะไรสำหรับผู้เลือกกองที่สามนี้รักเก่าพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ รักเก่าพวกคุณอยากกลับมาหาพวกคุณหรือไม่ ไพ่ energy ตรงเนี้ยบอกเลยว่าพลังงานของคู่รักบางคู่ที่เป็นเก่าๆกันตรงเนี้ยไม่ตัวคุณก็ตัวเขามี energy ที่ต้องเหมือนแบบว่าพยายาม ignore คือพยายามพยายามหมายถึงว่า คู่รักบางคู่จะต้องมี energy เหมือนแบบพยายามตัดอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับว่า ตัวหลอกตัวจริงหรือ เขาเรียกว่าอิทธิพลอะไรอื่นๆในชีวิตที่เข้ามาเป็นเหมือนแบบบททดสอบเข้ามากีดขวาง เข้ามาเป็นตัวล่อเข้ามาเป็นตัววอกแวกหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะรูปแบบของเข้ามาแบบที่เป็นสิ่งมีชีวิตแบบคนหรือจะเป็นในรูปแบบของสิ่งอื่นๆนะคะทีนี้ ในพลังงานในวันนี้ energy ไพ่อะมันมีคนยังอยากกลับมานะในกองเนี้ย แล้วในวันนี้ไพ่มีอะไรมี Queen ถือเหรียญเออโทษมี Queen ถือไม้เท้า Queen ถือไม้เท้าเนี่ยบอกเลยว่ายังมีใครบางคนที่ยังรู้สึกว่าพวกคุณยังดึงดูดใจพวกเขาอยู่ หรือเป็นพลังงานของตัวคุณเองอะที่แบบรู้สึกว่ารักเก่าเหล่านั้นอะยังดึงดูดใจของพวกคุณอยู่แน่นอน อืม มันยังมีความรู้สึกแบบ passionate อยู่ตรงนี้ แล้วที่สำคัญคือยังมีคนรู้สึกถึงการที่แบบว่า ใครบางคนเหมือนแบบ ดูน่าหลงใหลดูมีเสน่ห์ อะไรอย่างเงี้ยในสายตาของอีกฝ่ายหนึ่ง และในวันนี้ไพ่มีหนึ่งเหรียญด้วยค่ะ คืออิทธิพลแบบเนี้ยที่เป็นพวกไพ่เลขหนึ่งอ่ะ มันมีโอกาสมากๆที่ใครบางคนอ่ะยังอยากกลับมา แล้วในกรณีแบบเนี้ยมีบางคนที่อยากกลับมาแบบมี commitment ด้วยนะ ในกองเนี้ย อืม energy มีพลังงานเจ็ดถ้วย มีคนที่ จะมีความรู้สึกแบบจินตนาการถึงกัน บางคนเป็นการฝันถึงกันได้ด้วย บางคนเป็น energy แบบว่า เหมือนเหมือนจิ้นอะ มันเป็นพลังงานแบบนั้น เออ มันมีพลังงานของคนที่คิดถึงหรือว่าเหมือนคล้ายๆกับความรู้สึกเหมือนใคร่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำอะไร อีกฝ่ายหนึ่งจะมีใครหรือไม่ อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นอย่างไร อีกฝ่ายหนึ่งตอนนี้จะรู้สึกยังไง อีกฝ่ายหนึ่งที่จะรู้สึกแบบนี้ได้คือคือ wondering ก็คือว่าความสงสัยใคร่รู้ต่างๆว่า เธอเป็นยังไง เธอทำอะไร เธอมีใครหรือเปล่า เธออยู่ดีไหม เธอคิดถึงฉันไหม อะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออ ในคำถามมันก็จะมีอยู่บางคนที่จะรู้สึกแบบนี้ได้ Energy ในวันนี้ไพ่มีพลังงานนี้ด้วย Love คือมีคน ยังมีเนี่ยอย่างที่ใครบอก attraction มีคำว่า affection and attraction love passion เนี่ยมันมี Queen ไม้เท้า ยังมีคนที่ยังมี passion และความรู้สึกดึงดูดอยู่ตรงนี้ถึงกัน คือยังมีคนที่ยังแบบยังรักหรือยังแคร์กันอยู่แหละ เออ ยังมีในแน่แน่นอนในพลังงานอดีตของของผู้ที่มาเลือกกองเนี้ยนะคะ เออ energy ในวันนี้ไพ่ข้อความก็มาในทางนั้นด้วยคือ I know that you are the one I want to spend my life with ข้อความนี้เป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากๆ แล้วมาอยู่ในไลน์เดียวกันกับ Energy Queen ทูไอ Queen ไม้เท้าด้วยคือเหมือนคล้ายๆเป็น feel บอกว่า ฉันรู้นะว่าเธอคือคนที่ใช่ ที่ฉันอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือ เพราะไพ่ในวันนี้อย่างที่บอกมันมีไพ่เหรียญก้อนโตๆด้วย ซึ่งเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญที่ใครบางคนอะเวลาที่ถามความรู้สึกต่อกันอะเหรียญแบบเนี้ยมันเป็นเหรียญอยากมี commitment หรืออยากมีพลังงานแบบ proposal ที่ เป็นความแบบ จริงจังหรือ serious ในระดับหนึ่ง คือถ้าเป็นใครบางคนที่อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ต่อกัน แล้วมี energy แบบเนี้ย มันเป็น feel เหมือนแบบว่า อยากให้คุณค่า อยากให้ความสำคัญ และอยากให้ความจริงจังซีเรียสต่อกันมากๆ มากๆในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ energy ในพลังงานนี้คือ มีใครบางคนที่พยายามจะเหมือนคล้ายๆกับว่า ให้มีความรู้สึกว่าในบางกรณีบางคนอ่ะ จะรู้สึกเหมือนแบบสับสนในหัวได้นะ เออ ถึงแม้ว่าบางคนอ่ะเหมือนบางทีแบบว่าอาจจะรู้ว่าตัวเองเหมือนอยากจะทำอะไรหรือต้องการอะไร แต่ในขณะเดียวกันคือมันจะมีบางคนที่ค่อนข้างจะมี energy เหมือนแบบหัวสมองไม่โล่งกับการตัดสินใจเรื่องบางเรื่องในความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน เออ มันเลยเป็น energy พลังงานที่มีไพ่แบบฟุ้งๆอยู่ตรงนี้ แต่บอกเลยค่ะว่าอิทธิพลกองนี้เป็นอีกกองหนึ่งที่ไพ่อะชัดมากๆ คือมันยังมีคนที่รู้สึกได้ว่าเธอคือคนที่ใช่ของฉัน ที่ฉันอยากจะมีอยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือมันยังมีคนที่ยังแคร์กันในกองนี้มากๆ ที่อยากจะกลับมาหากันอยู่นะคะ นี่คือพลังงานของไพ่ในวันนี้ทั้งหมดที่เป็น Pick a Card ในวันนี้สำหรับใครที่มีพลังงานตรงนี้มาเลือกไพ่มาบอกใครหน่อยว่าเลือกกองไหน พลังงานเป็นอย่างไรนะคะ มาคอมเมนต์รับพลังงานบวกในกองที่คุณเลือก แล้วก็มาพูดคุยใต้คลิปได้นะคะ ขอขอให้คอมเมนต์กันแบบน่ารักน่ารักพลังงานบวกต่อกันเนาะ ขอบคุณทุกท่านมากๆ ทุกคอมเมนต์ ทุกการแชร์ ทุกไลค์ ทุกการติดตาม ทุกการ support แล้วก็รวมถึงหลายๆท่านที่ทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัว แล้วก็สั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะ สำหรับใครที่สนใจคือทักมาที่ไลน์ของไข่ ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แบบอยากจองจริงๆ ถึง add ไลน์มา และช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทอง เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ไข่จะจัดคิวไว้ให้ได้ เพราะไข่รับจำกัดมากกับสอง มันเป็นคิวช่วงที่ก่อนคลอดพอดี เพราะฉะนั้นใครที่อยากมาจองคิวดูดวงมาตอนนี้นะจ๊ะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลย ก็รักษาสุขภาพ เดี๋ยวไข่จะหาเวลามาอัดคลิปแบบนี้หรือคลิปอื่นๆ คลิปอื่นๆให้อีกนะคะ วันนี้ไปก่อนเนาะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมมีพลังงานบวกมากๆนะคะ ในทุกๆวันในเรื่องรักแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย รักษาสุขภาพ สวัสดีค่ะ